สถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง นับแต่วาระแรกที่ทรงขึ้นครองราชสมบัติเมื่อ 65 ปีที่ผ่านมา มีประถมบรมราชโองการยิ่งใหญ่อันเป็นอมตะ ที่ยึดมั่นยืนหยัดต่อการพิสูจน์ของกาลเวลา เป็นเสมือนแสงดาวที่สว่างอยู่กลางฟ้ามืด คนไทยทั้งปวงได้ยินได้ฟังกันมานาน ด้วยความซาบซึ้งในหัวใจ และยังคงรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ล้นพ้นอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย นั่นคือประโยคที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 มีความหมายลึกซึ้ง แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานตั้งมั่น ที่จะทรงอุทิศพระวรกาย พระราชหฤทัย และหยาดพระเสโท บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขทั่วแผ่นดิน ด้วยพระองค์ทรงถือว่าทุกสุขของราษฎรประดุจดังทุกสุขของพระองค์เอง ทรงคิดค้นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือเหล่าพสกนิกรให้พ้นจากสภาพความแร้นแค้นฝืดเคือง ไปสู่ความพออยู่พอกินและมีความสุข พระองค์ทรงพระราชทานแนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รากฐานการพัฒนา เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่ และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ และทรงพระราชทานพระราชดำรัส เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2544 ณ พระตำหนักเปี่ยมสุข โดยย่อดังนี้ ฉันพูดเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายคือทำอะไรให้เหมาะสมกับฐานะของตัวเอง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ประชาชนทุกระดับสามารถนำไปประยุกต์ ปฏิบัติได้ตามความเหมาะสมของตนเอง ทั้งประชาชน เกษตรกร ภาครัฐ ภาคธุรกิจ หากนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ก็จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงและได้รับความสุขโดยทั่วกัน ความพอเพียงจะเกิดขึ้นอย่างมั่นคงไม่ได้ หากไม่ได้มีการเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี และนักธุรกิจในทุกระดับ ให้มีสำนึกในธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และหลักธรรมาภิบาลนั้น ต้องอยู่สูงกว่ากฎหมาย และมีอยู่ในทุกศาสนาที่ศาสดาของแต่ละศาสนาพยายามสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทางด้านวัตถุ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอก เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริในด้านต่างๆ ไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม รัฐบาลจึงได้มีมติคณะรัฐมนตรีลงวันที่ 29 มีนาคม 2555 สั่งการให้ทุกหน่วยงานราชการทุกหน่วย เร่งรีบดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนในชาติ มีความตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศไทย ทั้งนี้จังหวัดระยองจึงประกาศจัดตั้งสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยองขึ้น โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการบริหารจัดการสถาบันพระมหาชนก ซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน เพื่อให้เกิดการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมกับประชาชนในทุกสังคมทุกอาชีพ 2. กำหนดทิศทางและออกแบบแนวทางการดำเนินงานหลักในสถาบันพระมหาชนก รวมทั้งกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนให้สถาบันพระมหาชนก สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง ได้ดำเนินการตามแผนงานแล้ว โดยจัดอบรมนายอำเภอ ปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการสังกัดส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ตลอดจนภาคีเครือข่ายที่อยู่ในความรับผิดชอบของทุกส่วนราชการ เช่น อาสาสมัครทุกรูปแบบ สมาคม หอการค้า สภาวัฒนธรรม สภาอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรม เขตประกอบการนิคมอุตสาหกรรม และร้านค้าทั่วไปเป็นต้น เมื่อดำเนินการอบรมเสร็จสิ้นแล้ว สามารถแบ่งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจได้เป็น2ชุดดังนี้ ชุดที่ 1 ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจอันประกอบไปด้วย ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบล พัฒนากร เกษตรตำบล สาธารณสุขตำบล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หรือปลัดเทศบาลในพื้นที่ กำนันตำบลในพื้นที่ เพื่อทำหน้าที่ดังนี้ 1. เผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทุกด้าน ในทุกรูปแบบ โดยเจาะลึกลงในพื้นที่ครอบครัว หมู่บ้าน ตำบล 2. ทำหน้าที่ออกไปทำประชาคม และจัดตั้งครอบครัวพระมหาชนก ให้ครบทุกครัวเรือน ทุกหมู่บ้าน ตำบล พร้อมทั้งประเมินผล และกระทำซ้ำเป็นประจำทุกปี ชุดที่ 2 ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจประจำหน่วยงาน เพื่อทำหน้าที่ดังนี้ 1. เผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทุกด้าน ในทุกรูปแบบ และทำพร้อมกันกับเครือข่ายที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนเอง 2. จัดอบรมตามแผนการอบรมของแต่ละหน่วยงาน รวมทั้งเพิ่มเติมเนื้อหาในวิชาการอบรม พร้อมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ 3. จัดทำโครงการเพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลในวัยเยาว์ให้แก่ประชาชนทั่วไป 4. จัดหามาตรการทางกฎหมายเพื่อควบคุมการขาดธรรมาภิบาลในประชาชน และในวันอันเป็นมหามงคล วันที่ 6 เมษายน 2555 ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของไทย นั่นคือวันจักรี ซึ่งเป็นวันที่ประชาชนชาวไทยทุกคนจะร่วมกันระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ จังหวัดระยองจึงทำพิธีเปิดสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง และเปิดศูนย์พระมหาชนกประจำอำเภอ เพื่อจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในทุกด้าน โดยพร้อมเพรียงกันทั้งองคาพยพของจังหวัดระยอง นับตั้งแต่นี้ไป ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจักได้ตั้งจิตอันแน่วแน่ในการเดินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้สมกับคำว่า ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะดำเนินการสานต่อในแนวทางการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติและเผยแพร่ ซึ่งได้ให้ส่วนราชการสังกัดส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดระยอง พร้อมทั้งภาคีเครือข่ายของส่วนราชการที่รับผิดชอบ จัดส่งโครงการเข้าร่วมดำเนินการตามแนวพระปณิธานของพระองค์แล้ว รวมทั้งสิ้น 1,200 โครงการ และในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนขอตั้งจิตแน่วแน่ว่า โครงการดังกล่าวนี้จะกระทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองตอบพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามตลอดไป
จะขอจงรัก ภักดี ทุกชาติไป
กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้องจำไว้นะว่างานทุกอย่างนั้นน่ะมีด้านหน้าและด้านหลังเหมือนเหรียญบาท งานด้านหน้านั้นมีคนทำแยะและแย่งกันทำเพราะมีผลเห็นได้ชัดและก็ปูนบำเหน็จกันได้เต็มที่ แต่งานด้านที่ไม่ปรากฏแก่สายตาคนน่ะ ต้องเป็นคนที่เข้าใจงานและหน้าที่ของตัวเองจริงๆจึงจะทำได้ และต้องเสียสละด้วย เพราะงานด้านหลังนั้นน่ะเป็นงานปิดทองหลังพระ และต้องยอมรับว่าจะไม่ได้อะไรตอบแทน นอกจากความภูมิใจในการทำงานในหน้าที่ของตน จำไว้อีกอย่างหนึ่งคือ งานของพระมหากษัตริย์ที่แท้ส่วนใหญ่เป็นงานด้านหลัง พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ตำรวจในพิธีสวนสนามเมื่อ 19 เมษายน 2545
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน
ด้วยสภาพพื้นที่ของจังหวัดระยอง ชลบุรี เป็นสภาพป่าที่ถูกทำลาย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดแหล่งน้ำ ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร และประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ รายได้ลดลง ประกอบกับถูกอิทธิพลของนายทุน ขยายเขตการเป็นเจ้าของที่ดินเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติได้ เมื่อทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้พระราชทานพระราชดำริว่า บริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 1,300 ไร่ สามารถส่งน้ำมายังพื้นที่ดังกล่าวได้ และทรงแนะนำให้จัดเป็นศูนย์กลางอาชีพการเกษตร และศิลปาชีพพิเศษแก่ราษฎร พระราชทานทรัพย์ที่พระราชทานมา เป็นเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 3 ล้านบาท มีผู้ขอพระราชทานน้อมเกล้า ถวายคอกม้า คอกสุกร และคอกแกะ สร้างไว้ในศูนย์กลางการพัฒนา และเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ จึงได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง และทรงพระราชทานแนวทางพระราชดำริในการพัฒนาไว้ 4 ข้อคือ 1. ทรงแนะนำให้ดำเนินการพัฒนาการเกษตร 2. ทรงแนะนำให้มีศูนย์ปฏิบัติด้านประกอบอาชีพ 3. ทรงแนะนำให้จัดเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ 4. ทรงแนะนำให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตรที่ราษฎรได้ดูและชม การดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2523 ภายใต้ชื่อ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองชลบุรี โดยมีหน่วยงานร.21 รักษาพระองค์ ค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรี เป็นผู้ประสานงานหลัก ต่อมาปี 2544 หน่วยงาน 121 รักษาพระองค์ ได้ถอนตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจอื่น และมีการมอบหมายให้หน่วยงานในพื้นที่โครงการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นผู้ประสานงานโครงการ การดำเนินงานที่ผ่านมาได้มีการทูลเกล้าถวายรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทุกปี จนกระทั่งปี 2554 ได้ทรงรับและจัดตั้งใช้ชื่อว่า ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงงานแล้ว หน่วยราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน หากแต่ว่าไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้ทราบถึงผลการดำเนินงานภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง อย่างกว้างขวางแต่อย่างใด ทราบในเพียงกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งในปีเดียวกันนี้เอง จังหวัดระยองได้จัดตั้งสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยองขึ้น เพื่อเป็นองค์ความรู้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในทุกๆด้าน ซึ่งเป็นจังหวัดแรกและแห่งเดียวที่ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นการน้อมนำแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทาน เกี่ยวกับการพัฒนาศูนย์แห่งนี้ไว้ในหัวข้อที่ 4 อันได้แก่ ทรงแนะนำให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตรที่ราษฎรได้ดูและชม และเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประชาชนชาวจังหวัดระยอง สถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง จึงได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 ธันวาคม 2555 ณ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 ซึ่งเป็นการจัดงานเป็นครั้งแรก หลังจากที่พระองค์เคยเสด็จทรงงานณอ่างเก็บน้ำดอกกลาย เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2523 ในวันที่ 1 ธันวาคม 2555 โดยนายวิชิต ชาติไพศิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิด และให้เกียรติมอบธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ แก่ผู้อำนวยการศูนย์พระมหาชนกอำเภอปลวกแดง และครอบครัวพระมหาชนกอำเภอปลวกแดง เข้ารับธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์จำนวน 850 ครัวเรือน มีการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืด การแสดงโชว์โดดร่มเฉลิมพระเกียรติ และสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำโดยเฮลิคอปเตอร์ กิจกรรมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดระยอง แข่งขันเจ็ตสกี ไถ่ชีวิตโคกระบือ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป และเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดระยอง ประกอบด้วย ข้าราชการ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์ กลุ่มอสม ลูกเสือชาวบ้าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมภายในงาน